ค่าปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ เว้นแต่และปรับเสร็จแล้วเนี่ยจะส่งกลับประเทศต้นทางของท่านนะครับพาสปอร์ตก็จะถูก work
โดนแล้วพี่น้อง แรงงานพม่าถึงกับเข้าสุดเลยครับ เจอตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทย บุกจับคาแผง เปิดร้านขายของแย่งแม่ค้าคนไทยเนาะครับ มีโทษหนักถึงกับไล่กลับประเทศเลยครับ ห้ามเข้าประเทศ 2 ปีนะครับ ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คนมื้อนี้บ่าวแดงมีข่าวด่วนมาบอกเนาะครับเนาะ นั่นก็คือ แรงงานต่างด้าว แย่งอาชีพคนไทย มาขายของเนาะครับเนาะ เมื่อเช้านี้ครับ ที่ตลาดฟ้าใส ตำบลคลองกระเพื่อม อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้ออกกวดขันพ่อค้าแม่ขาย ที่สิสงสัยสิเป็นแรงงานต่างด้าวเนาะครับ แย่งอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเนาะครับ ก็ไปเจอกับต่างด้าวเป็นชาวพม่าครับ 7 คน 7 ล้านนำกันเนาะครับเนาะ มาขายของอยู่ในตลาดฟ้าใสครับ ตำรวจก็เลยบุกจับเอาแจ้งข้อหาเนาะครับ ในการค้าขายโดยผิดกฎหมายเนาะครับ เพราะว่าอาชีพขายของนี่ก็เป็นอาชีพสงวนของคนไทยอย่างหนึ่งเนาะครับ มีหลายๆอาชีพนะครับ ที่สงวนไว้สำหรับคนไทยนะครับ ที่ต่างด้าวมักสิเฮ็ดผิดกฎง่ายๆก็คือ อาชีพขับมอเตอร์ไซค์นี่ครับก็มีเด้อครับเด้ออาชีพทำเสริมสวยครับบ่ว่าสิเป็นตัดผม แต่งหน้าทำผมพวกนี้เนาะครับเนาะแล้วก็อาชีพหลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับ รวมแล้วเกือบ 40 อาชีพเลยครับ ฉะนั้น แรงงานต่างชาติต่างลาวเฮานี่ควรจะศึกษานะครับ ว่าอาชีพของคนไทยมีอิหยังแหน่เนาะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ครับ อาชีพสงวนสำหรับคนไทยครับ แล้วท่านสิฮู้ก็อย่าสู่ไปปฏิบัตินะครับ เพราะว่าเจอแล้วมีโทษหนักนะครับ สั่งปรับถึง 5,000 ถึง 50,000 บาทครับ แล้วก็โทษหนักที่น่ากลัวที่สุดก็คือส่งกลับประเทศนี่แหละครับ พม่าสิไปเฮ็ดหยังล่ะครับ ส่งกลับไปเป็นทหารบ่ แล้วก็ห้ามเข้าประเทศไทยอีกเป็นเวลา 2 ปี ฉะนั้นควรศึกษาให้ดีเด้อสำหรับ ต่างชาติที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยเนาะครับเนาะ กฎหมายเขามันเข้มแข็ง ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะครับ ลงกวดขันแล้วครับ มาทำงานอย่างถูกกฎหมาย ก็จริง อย่ามาแย่ง อาชีพของ คนไทยนะครับเนาะ เขามาให้ทำงานอยู่เมืองไทยกับบุญหัวล่ะครับ เฮากะ เฮ็ดไปตามกฎหมายครับ ประเทศไทยเขาบ่ว่าหยังครับขอให้มา ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เฮ็ดงานตามกฎหมายไทยเนาะครับเนาะ ขอให้ปฏิบัติโต อยู่ตามแนวทางของแรงงานต่างด้าวนะครับเนาะ อย่าออกนอกลู่นอกทางกันเด้อครับเด้อ เพราะว่าโทษหนักครับ แรงงานพม่านี่ก็มาขายของหลายอย่างครับ อันนี้ก็คือขายหมาก เคี้ยวนะครับขายผู้ ส่วนมากแรงงานต่างด้าวก็สิอุดหนุนกันเองเนาะครับเนาะเพราะว่าเว้าภาษาเดียวกัน ซื้อง่ายขายคล่องกว่าซื้อกับแม่ค้าไทยเนาะครับ ก็ขอฝาก แรงงาน ทางสปป.ลาวนะครับที่เขามา ทำงานก็ อย่าสู่ออกนอกลู่นอกทางเนาะครับเนาะ กฎหมายของประเทศไทยมันเข้มแข็งเนาะครับ เจ้าหน้าที่เขากำลังกวดขัน เฮามาทำงานอยู่ประเทศเขากะบุญหลายล่ะครับ อย่างบ่าวแดงนี่มาทำงานอยู่ประเทศไทยกะบุญหลายล่ะครับนี่สิได้มีหม่องทำงานเนาะครับเนาะ อยู่บ้านเฮามันก็บ่มีหยังครับช่วงนี้ นี่ข่าวจากสมุทรสาครเนาะครับนี่ตลาดฟ้าใสกระทุ่มแบนครับพี่น้อง ก็สิฮู้อยู่ตัวครับแถวนั้นแรงงาน ส่วนมากสิแรงงานพม่าหลายเนาะครับเนาะ แถวสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครพวกนี้ครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตาม สบายดี สวัสดีครับ